สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้น่าจะตรงใจคน introvert นะที่จะถามตัวเองอยู่ครับว่าเป็นนักขายที่ดีได้ไหม นะครับคน introvert ก็คือคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเข้าสังคมมากขนาดนั้นหรือว่าไม่ได้มีเพื่อนเยอะไม่ได้มีสังคมชอบปาร์ตี้กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยคือภาพจำของคน extrovert ก็คือคนที่เข้าสังคมเก่งพูดเยอะๆจีบสาวกะล่อนกะล่อนอย่างเงี้ยครับอย่างถ้าสไตล์ผมเนี่ยดูจากโงเ่เฮงก็ดูออกแล้วล่ะครับว่าน่าจะเป็นคนแบบ extrovert นะครับก็เด็กๆก็จะมีเพื่อนๆนะครับเข้าสังคมทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับชอบปาร์ตี้ชอบงานสังสรรค์รื่นเริงสนุกสนานแต่ introvert เนี่ยตรงกันข้ามเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็น ความท้าทายนะผมใช้คำนี้เป็นเรื่องของอุปสรรคหรือเปล่านะครับอันนี้ลองถามตัวเองว่าความเป็น introvert ของเราเนี่ยทำให้เป็นนักขายที่ อาจจะเป็นนักขายที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับเป็นนักขายที่ไม่ได้ ตามมาตรฐานไหมนะครับหรือว่าเป็นนักขายที่น่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จถ้าเทียบกับ extrovert อาจจะเป็นคำถามที่คุณเนี่ย ถามตัวเองมาตลอดเลยนะครับแต่อื่นใดครับถ้าเกิดคุณมาฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าคุณมองว่าคุณอยากเป็นนักขายนะครับคุณอยากประสบความสำเร็จในการเป็นนักธุรกิจหรือการมองไปถึงการเป็นเจ้าของธุรกิจเลยด้วยซ้ำนะครับมันมาดูกันเลยครับว่าไอ้เรื่องนิสัยเนี่ยมันเกี่ยวกันแค่ไหนนะว่าจะทำให้เราเนี่ยก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าหรือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวขัดขวางหรือกระทั่งว่ามันเป็นโอกาสในชีวิตอย่างไรนะครับของความเป็น introvert นะครับอันดับแรกครับคุณต้องเข้าใจว่าคนประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ว่าจะนักขายนักธุรกิจเศรษฐีระดับโลก อุปนิสัยเนี่ยมีหมดเลยนะครับจะเป็นคน extrovert จะเป็นคน introvert จะเป็นคน ambivert อะไรไม่รู้ละ word มีคนนิยามไว้เยอะมากเนี่ยทุกคนประสบความสำเร็จได้นะครับทุกคนไม่ว่าจะรวยมาก่อนจนมาก่อนนะครับการศึกษาหน้าตารูปร่างสีผิวเนี่ยทุกคนประสบความสำเร็จได้อะเห็นด้วยป่ะล่ะนะครับไปดูยูทูบเบอร์ไปดูคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังๆนะครับแม้กระทั่งดาราเนี่ยนิสัยก็ไม่เหมือนกันนะครับต่างคนต่างมีจุดประสบความสำเร็จ แสดงว่าไอ้เรื่องนิสัยเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วนะครับอยากจะให้ลบ ทัศนคตินะที่เกิดเราคิดมาก่อนนะว่าตัวนิสัยมันเป็นตัวขวางกั้นขัดขวางหรือเปล่าไม่จริงนะครับตัวนิสัยเนี่ยแหละ มีตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จเยอะมากเลยอยากจะให้คุณเนี่ยลองดูไอดอลนะครับที่เป็นคน introvert แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ ถ้าให้ผมดูนะในบริษัทเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือดูเจ้านายเรานะครับหรือลองดูเจ้าของบริษัทถ้าคุณมีโอกาสได้ทำงานด้วยนะเจ้าของบริษัทสาย introvert เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเคยร่วมงานด้วยนะครับจะเป็น แบบเขาเรียก specialist มาก่อนนะครับ เป็นคนที่เซียนในเรื่องนั้นๆ เชี่ยวชาญนะครับ จนมาตั้งบริษัทได้ ให้ลองดูคนที่มีพื้นฐานอย่างประมาณนี้นะ อย่างวิศวกรมาตั้งบริษัทเนี่ย หรือว่าคนที่มาจากสายการเงินนักบัญชีอย่างเงี้ยครับ คนที่มาจาก specialist ต่างๆนะครับ มาตั้งบริษัท เขาก็สามารถดำเนินบริษัทแล้วก็เป็นหัวหน้าคุณได้นะครับ เขาก็ไม่ได้ต้องพูดเยอะ ต้องแบบเข้าสังคมเก่ง ต้องไปตีกอล์ฟกินเหล้าอะไรไม่นะครับ มีหลายๆคนเนี่ยที่ทำงานก็เลิกงานกลับบ้านนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับ มีความเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้แบบหวือหวานะครับ เรียบง่ายใช้คำนี้คนเรียบง่ายเยอะแยะนะครับ ระดับเจ้าของระดับหัวหน้าผู้บริหารเนี่ยเยอะแยะมากนะครับ อย่าเพิ่งไปเห็นภาพว่าโอ้โหการเป็นนักธุรกิจอ่ะมันจะต้องแบบวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องไปปาร์ตี้ต้องไปเข้าสัมมนาต้องแบบกินเหล้านะครับ แม้กระทั่งว่าการสัมมนาที่มันเป็น connection อ่ะคอร์ส connection เนี่ยผมเคยพูดไปนะ ที่เห็นภาพว่าโอ้โหมันจะต้องปาร์ตี้มีธีมมาแต่งตัวเนี่ย คือบางคนก็ไม่กินนะครับ จะบอกว่างานสังสรรค์รื่นเริงเนี่ย บางคนเขาก็ไม่ได้ต้องกินต้องแบบไปเต้นแบบไปเอาหน้าฟู่ฟ้าขนาดนั้นนะครับ ก็มีคนส่วนน้อยที่เรียนแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องแบบออกตัวก็มีนะครับ มันเหมือนห้องเรียนเราอะที่แบบเราก็จะ เข้ากับคนที่น่าจะเป็นนิสัยเหมือนเราไว้ก่อน อย่างผมเนี่ยจะเป็นแก๊งพวกเด็กติดเกมใช่ปะอ่ะมันก็จะมีอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มเด็กเรียนอย่างเงี้ย อีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มแบบกลุ่มสาวสวย กลุ่มแบบ LGBT กลุ่มนักกีฬาเห็นไหมมันก็เป็นกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ขนาดว่าต้องเรียนกันมา 6 ปีเนี่ยทุกคนไม่ได้สนิทกันนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องแยกกลุ่มกันอ่ะทีนี้จะเห็นว่าเรื่องของตัวหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีตัวอย่างที่ดีแน่นอนละนะครับ หรือเจ้าของบริษัทที่เป็นทั้งระดับประเทศเราระดับโลกเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็น extrovert เสมอไปนะครับ อย่างที่2ครับมาเรื่องตัวเราละทีนี้เราจะต้องมาดูว่าในความที่เราไม่ชอบสื่อสารเนี่ยฟังดีๆนะไม่ชอบสื่อสารไม่ชอบที่จะคุยเจาะแจ๊ะเข้าสังคมเนี่ยคุณต้องดูจริตคุณก่อนว่าแล้วคุณมีดีอะไร มีดีหมายความว่าไอ้ความนิ่งเงียบของคุณเนี่ยมีอะไรไหมที่ทำให้ลูกค้าแล้วกันนะครับลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในตัวคุณนะครับสิ่งนั้นคือเรื่องความรู้นะครับเรื่องฝีมือนะเรื่องของความสามารถประสบการณ์นะครับถ้าจะเป็นแนวเสือซุ่มไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยแล้วก็ขี้เกียจจะมานั่งแบบปฏิสัมพันธ์มานั่งให้ความอะไรนะสร้างความสัมพันธ์ relationship นานๆอย่างเงี้ยถ้าเทียบ extrovert extrovert มันเก่งใช่ปะแต่เราเป็น introvert เราแบบอยากเราสันโดษด้วยอ่ะเอาฝีมือให้มันเจ๋งก่อนนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยที่คุณต้องเจ๋งกว่าพวก extrovert นะคุณจะต้องมีความรู้ที่ค่อนข้างแบบเชี่ยวชาญมากนะครับเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้าได้นะครับเป็น คนที่แก้ปัญหาได้อย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรต่อมาเนี่ยแสดงว่าต่อมาอย่างที่3เขาเรียกว่า การเลือกเส้นทางการขายหรือว่าทำธุรกิจนะครับ ที่มันมองไปที่ความน่าเชื่อถือเป็นหลักมากกว่าตัวนิสัยคนขายนะครับ ลองดูสินค้าไงนะครับ สรุปก็คือมันคือตัวสินค้านะครับ สินค้าที่ถูกจริตเราอะใช้คำนี้นะ สินค้าถูกจริตอะสินค้าที่มันแบบไปในทางว่าคน specialist คนที่เรียนเก่งอะสินค้าที่มันต้องใช้ความน่าเชื่อถือของคนขายมาก หรือว่าผลลัพธ์ในเชิงตัวเลขนะครับ engineering อย่างเงี้ย การแพทย์ หรือว่าการทดสอบทดลองนะครับ จากห้องแลบอะไรก็ว่าไปนะครับฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ AI อะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ตัว เราเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะอะไร เพราะสินค้าเนี่ยมันมีความยอดเยี่ยม แล้วก็ต้องใช้ความรู้ของเราเนี่ยในการบรรยายเป็นหลักอย่างเงี้ย ให้ลองนึกถึงแบบคุณไปเป็นเซลล์ขายเทสลาสมมตินะ ไปอยู่ศูนย์เทสลาเนี่ย ด้วยตัวสินค้ามันเป็นภาพลักษณ์เรื่องนวัตกรรมมากๆอย่างเงี้ยครับ ตัวคนขายอ่ะหรือเราถ้าเราเป็นเซลล์ขายรถอ่ะเราก็จะต้องเน้นเรื่องอะไร ฟีเจอร์ฟังก์ชัน ฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัวรถใช่ไหมเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ คืออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ ลองดูว่าทำไมถ้าเทียบกับรถน้ำมันทั่วๆไปมันต่างกันยังไง ก็คืออย่างแบบ เทสลาเนี่ยถ้าผมนะขนาดผมแบบชอบเล่นรถเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าไอ้จอของเทสลามันทำอะไรได้บ้างถูกไหมดังนั้นไอ้ตัวความน่าเชื่อถือของคนที่เป็นเซลล์คนที่ต้องสาธิตให้เราอ่ะก็จะต้องแบบมีความรู้อย่างเชี่ยวชาญเลยนะครับหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับการชาร์จอย่างเงี้ยการชาร์จการเสียบปลั๊กเรื่องแบตเตอรี่หรือว่าอะไรที่มันเป็นข้อมูลเชิง engineering เชิงสเปคอย่างเงี้ย introvert ถ้าเกิดคุณนิ่งแล้วคุณให้ข้อมูลได้ถูกต้องนะครับคุณจะถูกจริตมากเลยเพราะว่าตัวสินค้ามันก็ตอบโจทย์ถูกไหมแล้วก็มันสามารถเขาเรียกปฏิบัติการด้วยตัวมันได้นะครับโดยที่คุณก็ได้ใช้ความรู้ในการขายอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเส้นทางที่3เนี่ยก็คือการจับสินค้า service หรืออะไรที่จะขายเนี่ยที่มันเป็นในมุมการสร้างความน่าเชื่อถือเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่มันจะไปตกกับ engineering อ่ะผมทบทวนอีกรอบนึงอ่ะเรื่อง medical นะครับเรื่องการแพทย์เรื่องซอฟต์แวร์เรื่อง IT นะเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็น specialist แล้วกันนะครับการเงิน finance อย่างเงี้ยถือว่าถูกต้องหมดนะครับ AI นะเพราะฉะนั้นแสดงว่าหาพื้นที่ของเรานะครับบอกเลยว่าไปสมัครงานเนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่ได้งานถ้าเทียบกับพวก extrovert เพราะอะไรเพราะว่า ขออนุญาตครับเพราะว่า <coughs> สินค้าที่เราขายอ่ะมันใช้ความน่าเชื่อถือถูกไหมมันไม่ได้ต้องการสายกระล่อนกระล่อนที่แบบโอ้โหแบบต้องแบบเข้าไปคุยเจาะแจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าไอ้กลุ่ม extrovert เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปนะครับว่าการขายรูปแบบไหนนะที่มันถูกจริตกับชาว extrovert นะครับมีไม่ต้องห่วงเลยแสดงว่าเป็น introvert ต้องหาพื้นที่ให้เจอนะครับดูเรื่องของสไตล์การทำงานบริษัทนะครับเรื่องของฝั่งลูกค้าอย่างเงี้ยอ่ะส่วนที่4ก็คือลูกค้านั่นเองนะครับต้องขายใครนะครับแสดงว่าถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ย สินค้าถ้ามันเป็นเน้นความน่าเชื่อถือสูงใช่ไหมเป็นเน้นเรื่องของ ประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ย ตัวฝั่งลูกค้าก็แน่นอนครับ ก็ต้องเป็นคนที่คุณภาพที่จะเน้นเรื่อง Quality เป็นหลักใช่ไหมเน้นเรื่องของเหตุและผล เน้นเรื่อง logic ใช้คำนี้เน้นเรื่องของข้อมูล เน้นเรื่องของความแม่นยำซื่อตรงความน่าเชื่อถือ ถ้าเป็น B2B ก็คือแบบคุณไปขายโปรเจกต์ IT สมมตินะให้กับปตท.อย่างเงี้ย คุณก็จะเจอแบบลูกค้าที่เป็นระดับเทพ ลูกค้าที่มีทั้งความรู้มีทั้งความเชี่ยวชาญเหมือนเรานะครับ แล้วก็เอาตรงๆนะครับ เขาก็จะลองภูมิเราเลยครับ วัดกลิ่นเลยนะองค์กรใหญ่ๆแบงก์ใหญ่ๆนะครับ เครือข่ายมือถือใหญ่ ๆ ก็หมายความว่าถ้าชาว introvert เนี่ยจะได้ลองประลองยุทธนะครับ เรื่องปัญญาเรื่องความน่าเชื่อถือกับลูกค้าที่เน้นคุณภาพนะครับ ในทางกลับกันนะไม่ได้บอกว่าองค์กรใหญ่ไม่เน้นคุณภาพนะ มันก็มีนะครับ หน่วยงานหรือว่าบางการขายเนี่ยที่มันไม่ได้ต้องเน้นแบบคุณภาพขนาดนั้น เน้นเรื่องราคาอย่างเงี้ย เน้นเรื่องความรู้จัก การเข้าถึงนะครับ เน้นเรื่องรู้จักกันหรือเปล่า เข้าถึงให้ลองนึกภาพเหมือนประมาณเราไปคุยกับจัดซื้อ สมมติคุณขายสินค้าเป็นอะไรเดียวเป็นเขาเรียก raw material ก็คือแบบพวกวัตถุดิบอย่างเงี้ย สมมติคุณขายทุเรียนอ่ะ คุณขายทุเรียนให้โรงงาน ซึ่งทุเรียนคุณก็มาตรฐานเหมือนกับสวนอื่นๆนะ คุณก็ลองแบบไปขายขายขายให้กับจัดซื้อโรงงานแปรรูปอาหารอย่างเงี้ย ซึ่งจัดซื้อเขาก็จะมีข้อมูลแหล่งทุเรียนจากหลายที่ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยคุณต้อง extrovert ประมาณหนึ่งละ เพราะว่าตัวทุเรียนมันก็คือทุเรียนถูกปะก็ให้ลองชิมนู่นนี่นั่นอ่ะ แต่มันจบแค่ตรงนั้นไง มากกว่านั้นที่จัดซื้อจะมาทางคุณก็คือการตีสนิทนะครับ การพูดคุยสนิทสนมอย่างเงี้ย เหมือนกับอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าไปดีลกับพวกราชการอย่างเงี้ย คือบางทีงบประมาณมันไม่ได้ว่าต้องเอาแบบคุณภาพจัดๆใช่ปะแล้วไปคุยกับคนภาครัฐอ่ะ มันไม่ได้ต้องโอ้โหต้องมาชุบชับชุบชับ professional อ่ะ extrovert ถ้าไปอยู่ในมุมนั้นมันก็จะถูกจริตกว่านะครับ แสดงว่าถ้าเป็น introvert เนี่ยก็ต้องเลือกสินค้าใช่ไหม สินค้ามันก็จะชี้ไปถึงว่ากลุ่มลูกค้าที่เราคุยเป็นใคร ถ้ากลุ่มลูกค้าเน้นเรื่องข้อมูล specialist เน้นเรื่องมืออาชีพเป็นหลักอ่ะ อันนี้จะเป็นที่ยืนที่เหมาะสมสำหรับชาว introvert นะครับ บอกเลยนะ อันนี้ก็คือเรื่องที่ 4 ที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จไปมากขึ้นอีก สุดท้ายเรื่องที่ 5 ครับ ก็เหมือนกันครับ การทำงานแบบเซลล์ professional เนาะ introvert ก็ต้องเรียนรู้ เหมือน extrovert ก็ต้องเรียนนะครับ เรื่องของกระบวนการขาย sales process วินัยในการทำงานอย่างเงี้ย การเข้าพบลูกค้า การติดตามงาน การใช้พวกซอฟต์แวร์ หรือว่า tool ในการช่วยให้เซลล์ขายง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นพวก CRM Sales Report ต่างๆนะครับ เรื่องของการติดตามงานต่อรองเจรจานะครับ แล้วก็หลักบริการหลังการขายเนี่ยทุกอย่างก็จะเข้าสู่ sales process เหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละคือภาพรวมที่จะทำให้ introvert เนี่ยประสบความสำเร็จในการขายได้เช่นกันนะครับสำหรับชาว introvert ครับ ถ้าเกิดว่าอยากมาเรียนนะเรื่อง sales professional เนี่ยพอดีว่าสถานการณ์อะไรดีขึ้นมากแล้ว เรื่องของการจัดครับเลื่อนจากวันที่ 5 6 ซึ่งก็คือวันนี้นะเป็นวันที่ 26 27 เมษายนครับ Sales Mastery รุ่นที่ 89 นะครับ ถ้าสนใจก็ทักเซลล์ร้อยล้านมาได้เลยนะครับ ยังมีที่นั่งว่างอยู่สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ